สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พาเที่ยวชมดอกไม้ งามๆนะครับผม ดอกไม้ สวยมากเลยครับผม ดอกเหลืองอลามเลย อยู่ยโสธรเด้อครับเด้อ มื้อนี้มาพ้อกัน อยู่ที่ยโสธรเช้าวันนี้นะครับผม เช้านี้มาพ้อกันอยู่ ยโสครับโอ้รถหลายคักครับมาส่งของ ที่ยโสธร ส่งของอยู่ยโสธร มาชมดอกไม้ครับผม เห็นดอกไม้งามๆ ก็เลย ถ่ายคลิปเอาครับผม ให้ เอฟ ซี เบิ่ง ยามเช้าบรรยากาศที่ยโสธรนะครับผม รถหลายหลายครับผมมาลงของ อยู่ยโสครับมื้อนี้ครับ <coughs> ต้นดอกไม้ ปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้วครับผม ต้นงามครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับเนี่ยงานเนี่ย ปลูก ต้นไม้นำกันกับเพื่อน กับอสมเพิ่นอยู่ยโสธร ต้นใหญ่ไว้ครับผม ดอกสวยมากเลยครับผม งามเลยครับผมเหลืองอลามเลย ครับ อยู่ที่ยโสธร ผมได้มาส่งของอยู่ ยโสครับ เวลา คิดว่า ไม่แน่ครับอาจจะถึงมุกดาหารก็ได้ครับมื้อนี้ครับผม เพราะว่า มีของมุกดาหารอยู่ หลายคือกันครับผม สิเอาเม็ดเมล็ดพันธุ์ไปเพาะ <laughs> บ่รู้มันจะได้ได้ผลไหมครับ เมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูก สำหรับคลิปนี้ก็ หยุดได้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เด้อ ขอได้รับความขอบคุณจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม